สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับมื้อนี้พาพี่น้องมาเฮ็ดบุญค่ะพี่น้องจ๋าแจกไอติมโบราณงานบุญบั้งไฟจ้าไปค่ะ
การแสดงนะคะเขามี3ชุดด้วยกันนะคะพี่น้อง
มีกี่ท่าน มีกี่ท่าน มีกี่ท่านครับ26ท่าน
เดี๋ยวขอใช้พื้นที่ด้านหน้าเวทีเนาะค่ะเนาะ
ตรงนี้เลยครับตรงลานนี้นะครับ
ค่ะ
ตรงลานหญ้าเนี่ยนะครับ แต่เอาซาวไปข้างหลังนะครับเอาซาวไปเปิดข้างหลัง เดี๋ยวงั้นขออนุญาตถอยขบวนกลุ่มแม่บ้านกับลูกหลานฟ้อนรำจากชื่นชมให้ยืนตรงลานปูนตรงนั้นครับ ยืนตรงลานปูนครับ รบกวน หัวหน้าป้อมซอยเบิ้งขบวนนิดนึงครับ
ได้หลายบ่หมานบ่
ดูความเหมาะสมนะครับ
เอ้ยเธออยากถือหวิงเธออยากถือหวิง
โอ้ยอยากได้หญิง
ไปบัดนี้ไป
อยากได้หญิงแบบนี้
ได้แล้วไปบัดนี้ไป
ได้แล้วเราก็ได้
ไป เลยบ่เป็นหยังเลยบ่ถือ ฮะ เลยบ่ถือ ไปโลดแต่ว่าลำบากเลย โอ้ยหมานี่ถือหวิงกันได้เงิน
การแสดงชุดแรกน้องตุ่มก็จะเป็นการแสดงของกลุ่มผู้สูงอายุจากโรงเรียน
ค่ะ
ผู้สูงอายุตำบลชื่นชม
จากโรงเรียนค่ะใช่ค่ะนะ
นี่นักเรียนด้วยครับนักเรียนด้วยนี่เห็น
ปฐมฤกษ์เบิกฟ้าค่ะชุดการแสดงชุดนี้นะคะ
โอ้โห ใช่ใช่เห็นเสือเหลืองๆนั่นยังเป็นนักเรียนอยู่เลยครับ ใครไม่เห็นขยับมาด้านหน้าเด้อ
ค่ะ ขอกำลังใจค่ะ
ด้านนี้ครับ ด้านนี้ครับ หันหน้าทางโน้นครับหันหน้าทางตะวันออกครับคณะรำครับ
เอาเดี๋ยวขอ หันไปหาท่าน
หาไปหาท่าน
นายกหันไปหาท่านวัฒนธรรมจังหวัดเนาะค่ะท่านนายอำเภอนะคะหันไปหาผู้ใหญ่เอาทั้งหนาเวทีค่ะ
นายอำเภอนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าส่วนนะครับเป็นนางโยหันกับเบิ้งพี่น้องอยู่นะครับ
ค่ะ แอนค่ะ
ขยับเอากันเด้อนะครับ
ทีมเครื่องเสียงเฮาผู้รอๆคนไปใส่นอกบางหันนี้นะคะ
พื้นที่ตรงนี้
มาหับเอาเพลงนะ ค่ะ
จริงๆเรากว้างนะน้องตุ่มนะ
ข้างหลังเลยนะคะ ค่ะ
แต่ตอนนี้แน่นขนาดไปหมดเลยนะครับ
แน่ขนาดแฟนอยู่ค่ะ
แทบจะไม่มีที่ยืนนะครับ
แค่ไม่กี่นาทีนะคะเมื่อกี้ก้อนขบวนเขามาเขายังเป็นล้านโล่งอยู่เลยนะคะพอมาหอดพี่น้องเขามาแล้วโอ้อบอุ่
ครับ
อีหลีนะคะ เพราะฉะนั้นอาไปอย่าลืมระวังมาตรการน้ำเด้อพี่น้องเฮายังต้องสวมแมสนะคะ สวมจังไดก็งามคือเก่าแหละเพราะว่าความสุขมันออกมาจากใจมันออกมาจากสายตาเนาะพี่น้องเนาะใส่แมสดีๆนะคะระมัดระวังตัวเองดีๆป้องกันอยู่แต่ประเพณีเขายังต้องสืบสานต่อไปนะคะนางรำนางงามเขาบางท่านอาจจะบ่ได้สวมแมสเพราะว่าบ่ได้เห็นหน้าตาความสวยงามเนาะเพิ่นอยากให้เห็นความสวยงามอยากให้เห็นว่ามื้อนี้แต่งโตแต่เช้ามาเป็นจังไดเนาะค่ะตั้งใจมาตั้งแต่เช้าๆบางคนนี่ตื่นแต่เที่ยงคืนนะคะเพื่อที่จะมาแต่งตัวให้พร้อมสำหรับงานเช้านี้อย่างที่สุดก็ออกมาสมใจเลยค่ะ สวยหล่อกันทุกท่านทุกคนเลยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมไฮไลท์ของเฮาตอนแรกช่วงแรกมื้อนี้เดี๋ยวขอให้นะคะการแสดงชุดแรกของเฮานะคะด้านในประลัมพิธีท่านนายกเฮากับต้อนรับแขกผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะพี่น้องที่มาผูกถ้าเข้ามาให้ต้อนรับเอาเขาสู่นาบ้านเฮานะบ้านน้องหวานะอบตชื่นชมเฮานะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านเฮาพี่น้องเป็นตัวแทนพี่น้องเด้นะคะผูกเอาเพลินนะคะมาในงานประเพณีวัฒนธรรมบั้งไฟเฮาค่ะ
ครับขออนุญาตเพิ่มเติมนะครับ การแสดงชุดแรกเป็นของกลุ่มผู้สูงอายุจากโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลชื่นชม
ค่ะ
แล้วการแสดงชุดต่อไปเป็นของกลุ่มสตรีแม่บ้านตำบลชื่นชม
อ๋อค่ะ
ในส่วนของซาวดนตรีนะครับของกลุ่มสตรีแม่บ้าน จะใช้จากรถแห่ นะครับ ก็ให้ประสานรถแห่ ถ้าจะใช้จากเวทีกลาง
ค่ะ
ก็ให้ประสานกับ control นะครับ ในส่วนของดนตรีนะครับ
จ้าพี่น้องจ้าสำหรับการแจกไอติมโบราณของแม่น้องวุ้นในงานไอบุญบั้งไฟก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเด้อค่ะเด้ออย่าลืมค่ะคันมักคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นก็แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจกันได้ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ